ก่อนที่เราจะเริ่มนวด เราจะต้องมีมีการเข้าใจเกี่ยวกับธาตุนะครับเกี่ยวกับธาตุธาตุก็จะมีธาตุทั้งสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะ ธาตุดินก็คือปฐวีธาตุนะธาตุน้ำเรียกว่าอาโปธาตุธาตุลมเรียกว่าวายโยธาตุธาตุไฟเรียกว่าเตโชธาตุในร่างกายของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่อ่า ก็จะแบ่งซีกเลยนะฮะแบ่งซีกว่าอ๋อซีกขวานี้เป็นของ เพศชายซีกซ้ายเป็นของเพศหญิงเขาเรียกว่าซีกขวาคือพ่อซีกซ้ายก็คือแม่ซีกขวาอันนี้ก็จะเป็น ทางถ้าหากว่าทางจีนก็หยางหรือว่าหยินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละซีกนะแต่ละซีกนี่ก็จะมีธาตุแตกต่างกันนะอย่างเช่นอย่างเช่นซีกขวาซีกขวาเขาก็ถือว่าเป็นพระอาทิตย์ซีกซ้ายก็ถือว่าเป็นพระจันทร์ซีกขวานี่คือธาตุดินกับธาตุน้ำนะผู้ชายก็คือเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำผู้หญิงก็คือธาตุลมกับธาตุไฟดินน้ำลมไฟอย่างเช่น เวลาเราจะนวดหรืออะไรนี่นะครับว่าเป็นธาตุ ด้านข้างก็คือธาตุดินลงมาคือธาตุน้ำแบ่งครึ่งอันนี้ก็ซีกนี้นะครับหรือว่ากึ่งกลางก็นี่ก็คือธาตุดินนี่คือธาตุน้ำนะอันนี้ก็คือธาตุลมตรงกลางนี่นะครับธาตุลมแล้วก็ข้างๆอย่างนี้ก็คือธาตุไฟนะฮะ เราก็จะมีการ แบ่งลักษณะเป็นเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อว่าที่จะเข้าใจว่าเรานวดจะต้องนวดยังไงเส้นเป็นยังไงนะครับ ในในธาตุทั้งสี่นะครับลักษณะของธาตุทั้งสี่อย่างเช่นลักษณะของธาตุดิน ก็จะมีลักษณะสภาวะคือแข็งหรืออ่อนตึงหรือหย่อนหนืดหรือว่าเหนียว เป็นแผ่นหรือเป็นก้อนนะก็จะมีทั้งหมดยี่สิบอย่างนะก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามตับ หัวใจฟังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่านะฮะอันนี้ก็จะ มีทั้งหมดยี่สิบต่อไปอาโปธาตุนะอาโปธาตุลักษณะของอาโปธาตุก็คือว่า มีอาการอาโปธาตุคือธาตุน้ำนะครับลักษณะไหลเกาะกลุ่มเหลวหนืดนะแผ่ซ่านไหลแผ่หลั่งไหลเอิบอาบ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สิบสองอย่างก็คือนะดีสเลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาลเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดนะ ก็จะเป็น มีทั้งหมดสิบสองอย่างอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะ เตโชธาตุเตโชธาตุคืออะไรเตโชธาตุก็คือธาตุไฟธาตุไฟก็ลักษณะสภาวะก็คือว่าร้อนหรือเย็นอบอุ่น อย่างเงี้ยจึงทำให้การเกิดว่ามีทำให้เกิดสุกงอมนะหรือว่าอ่อนหรือว่านิ่มอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือธาตุไฟธาตุไฟก็คือมีด้วยกันสี่อย่างก็คือไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยนะก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดนะฮะ ธาตุลมก็คือวายโยธาตุนะฮะวายโยธาตุลักษณะหรือสภาวะของธาตุลมก็คือเคลื่อนไหวนิ่งเคร่งตึง เกร็งจุกเสียดแน่นพัดเข้าพัดออกพัดไปมานะอันนี้เป็นลักษณะหรือสภาวะของ ธาตุลมนะฮะลักษณะสภาวะของธาตุลมก็คือมีด้วยกันหกอย่างนะครับก็คือว่าลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจนะครับทั้งหกอย่างเนี่ยเป็นลักษณะสภาวะอาการของลมนะฮะลักษณะของลมทั้งหกอย่างนี้นะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งก็คือลมพัดขึ้นเบื้องบนเป็นยังไงหาวนะครับหาว เลอ ไอ จามอาเจียนสะอึกนะครับอันเนี้ยนี่คือ ลักษณะที่หนึ่งของของลมก็คือลมพัดขึ้นเบื้องบนถ้าเป็นภาษาทางแพทย์แผนไทยท่านก็จะบอกว่าอุทังคมาวตานะฮะต่อไปสองอโทคมาวตานะครับก็คือ ลมพัดลงเบื้องต่ำลมพัดลงเบื้องต่ำก็คือยังไงก็คือตดหรือผายลมนะครับมีการเบ่งมีการถ่ายอุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้อง ลมในท้องลมในท้องก็คือว่าทำให้เราเนี่ยจุกเสียดนะครับทำให้เราปวดท้องเสียดท้องนะครับอันนี้คือกุจิสยาวตานะต่อไปอันที่สี่โกถาสยาวตาลมในไส้รอบนี้นะลมในไส้ก็ยังอย่างเช่นทำให้ท้องเราลั่นนะครับ หิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำให้เราท้องร่วงนะครับท้องร่วงท้องเนี่ยมันเดินนะฮะอันนี้ลักษณะที่สี่ต่อไปลักษณะที่ห้าอังคมังคานุสาริวตานะลมพัดไปตามอวัยวะน้อยใหญ่นะฮะน้อยใหญ่เส้นอือเส้นมือหรือว่าเราเหยียดแขนเหยียดมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พัดไปตามช่องต่อไปหกอัสสะปัสสะก็คือว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับก็ ธาตุลมก็มีลักษณะหกธาตุอย่างนี้นะครับธาตุทั้งสี่ที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นธาตุกำเนิดต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าธาตุหรือว่าตีโทษนี่ฮะตีโทษก็เกิดจากว่า ธาตุต่างๆที่ว่าถ้าไม่ก่อให้เกิดความสมดุลก็จะมีปัญหา ตีโทษมีอะไรคือวาตะปิตะและเสมหะนะครับวาตะก็คือการเคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆอย่างเช่นการหายใจ การไหลเวียนของเลือดการควบคุมลมปราณนะครับอันนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ลักษณะของ วาตะนะครับวาตะสองปิตะก็คือจะควบคุมเกี่ยวกับการย่อยอาหารนะย่อยอาหารการเผาผลาญพลังงานร่างกายของเราให้เกิดความร้อนให้เกิดความอบอุ่นก็รวมทั้งสติปัญญาด้วยนะครับต่อไปเสมหะเสมหะก็คือความชุ่มชื้นแล้วนะครับก็เกี่ยวกับการหล่อลื่นยึดเหนี่ยวส่วนต่างๆของร่างกายถ้าหากว่าตีโทษนะฮะตีโทษ ไม่ ไม่สมดุลก็ทำให้ร่างกาย ต่างๆของเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติไปนะ